สาวกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวแซ่บคนนี้ค่ะดิวอริสรา
ครับ อ๋อ
ลูกดิวลูกดิวช่วงนี้โอ้ยบอกเลยว่าคอนเทนต์ใน
ลูกเดียว
IG เธอเนี่ยก็มีรูปให้ได้กดไลค์รัวๆโดยเฉพาะรูปล่าสุดบอกเลยว่าตาค้างตาวาวกันอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะกับแฟชั่นที่แบบเห็นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆดูภาพ
สายฝอ ยังไงอะยังไงล่ะ อืมมา
เป็นไง นี่ลง Instagram ส่วนตัวบอกเลยว่าใช้คำว่าเซ็กซี่ได้สิ้นเปลืองมากคือหน้าผมเธอเนี่ยสวยอยู่แล้วไม่มีพร่องนะคะส่วนชุดเนี่ยก็มาในแนวเรียบๆเดรสสีดำคุมโทนนะคะแต่ที่ชาวเน็ตแล้วก็เรานี่นะคะละสายตาไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมดูเองอ่ะดิฉันไม่ต้องวงปากกาให้คุณดูเลย
ครับ ไม่ต้องวง
ชุดเนี่ยคือว้าวสูงปรี๊ดเลยนะโชว์ให้เห็นบั้นท้ายแบบเต็มสองตาไม่เพียงเท่านั้นคือเป็น
สูงจริง
feel แบบว่าสั้นจุดเลยนะ
อา
จนฉายาสั้นเสมอหูของคุณแม่ลูกหนึ่งใบเตยอาสยามเนี่ยอาจจะต้องมีสั่นสะเทือนกันบ้างนะคะ
อา
ซึ่งคุณใบเตยเองเนี่ยเขาก็มาเม้นเหมือนกันนะ confirm ความแซ่บนี้ด้วยตัวเองเลยเป็นข้อความบอกว่าที่สุดแล้วก็ใส่อีโมติคอนรูปไฟลุกแล้วก็รูปหัวใจให้กับสาวดิวด้วยค่ะคุณผู้ชม
อืม
นอกจากนี้ก็มีคอมเมนต์เพื่อนๆในวงการเนาะเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันแหละบอกว่าแฟชั่นเซ็ตเนี้ยแซ่บไฟลุกจริงๆเรียกได้ว่างานเนี้ยลูกดิวมาอวดความเซ็กซี่แต่ละทีไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆนะคะ
อ๋อ
เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะได้เห็นความแซ่บอีกนะเพราะว่าตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปอเมริกาเนาะ
เหรอเออตอนนี้นะคุณดิวเนี่ยขึ้นแท่นเป็นสาวเซ็กซี่แห่งยุคแล้วนะแต่งหน้าก็เก่งสายฝอเซ็กซี่สุดๆหุ่นเหินนี่ไม่ต้องพูดถึงเป๊ะทุกองศาจริงๆครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ความแซ่บเบรกนี้มันร้อนแรงเหลือเกินคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้
ที่สุดเลยคุณผู้ชม